เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ All New Civic อยู่นะครับ ต้องการที่จะปิดระบบ Honda Sensing บางระบบครับ จะต้องทำยังไง นะครับ วันนี้ผมมีคำแนะนำนะครับ วิธีการใช้งาน 6 ระบบ Honda Sensing รวมถึงวิธีเปิดและปิดระบบรายละเอียดจะเป็นยังไง ติดตามได้ในคลิปทุกคนผมเอ็ม
สวัสดีครับ
ฮอนด้านะครับ กับช่อง M ฮอนด้า และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อไปนะครับ นะครับ แต่ใช้งานไปครับหลายๆท่านเจอครับ บางอย่างนะครับ ไม่อยากจะใช้ระบบ Honda Sensing จะต้องทำยังไงอะน้อง <laughs> วันนี้ผมมาแนะนำให้นะครับ วิธีการเปิดและปิดระบบนะครับ รวมถึงวิธีการใช้งานของระบบ Honda Sensing ทั้ง 6 ระบบมาฝากเพื่อนๆนะครับอ้าวบอกกันก่อนนะครับว่าระบบ Honda Sensing นะครับทวนกันนิดนึงนะครับ ทั้ง 6 ระบบนะครับของ Honda ที่มีอยู่ในปัจจุบันหลายๆ รุ่นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ1นะครับระบบ cmbs ครับระบบแจ้งเตือนและช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับอันนี้ความปลอดภัยล้วนๆนะครับ2นะครับระบบ ACC ครับ Adaptive Cruise Control หรือระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงติดตามรถคันหน้าได้ด้วยนะครับ ว้าวเป็นไง3นะครับระบบ lcaz นะครับระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ อันนี้ขับขี่ทางไกลสบายเลย เกาะเส้นช่องจราจรไปตลอดเลยนะครับ4นะครับระบบ rdm ครับระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถเส้นทึบนะครับ อันนี้เส้นข้างถนน ป้องกันเราหลับในครับลงข้างถนนนั่นเองนะครับผม5นะครับระบบ lcdn นะครับระบบแจ้งเตือนนะครับ เมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่นะครับกรณีติดไฟแดงเราเผลอเล่นโทรศัพท์ครับคันหน้าไปแล้ว ระบบเตือนเราให้ไปได้แล้ว 6 ระบบสุดท้ายนะครับ ahb ระบบไฟสูงอัตโนมัตินั่นเองครับอันนี้มืดๆนะครับ เวลาไม่มีรถสวนมาปรับไฟสูงให้เลยครับ เวลามีรถสวนมาปรับไฟต่ำให้ครับ เป็นไงสุดยอดนะครับ อันนี้คือ 6 ระบบนะครับ Honda Sensing ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน แต่หลายๆท่านบอกไม่อยากใช้งานนะน้องนะครับ พี่อยากจะปิดอ่ะปิดได้หรือเปล่านะครับ ผมบอกก่อนนะว่าบางระบบปิดได้แค่ชั่วคราว บางระบบก็ปิดได้ถาวรนะครับ หลายๆคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ ผมทำคลิปวิดีโอไว้ให้แล้ว
นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีใช้งานนะครับ
ไปดูกัน
6 ระบบ Honda Sensing และวิธีเปิดปิดระบบนะครับ ง่ายๆไม่ยากนะครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆสตาร์ทเครื่องหรือเปิดสวิตช์ตำแหน่ง on ก็ได้นะครับ ระบบแรกที่จะแนะนำจะเป็น cmbs นะครับ ระบบแจ้งเตือนและช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ ระบบจะทำงานที่ความเร็ว 5 กิโลเมตรขึ้นไป หลายๆ คนไม่อยากใช้งานนะครับ ผมจะต้องทำยังไงนะครับนะครับ ไม่ยากนะครับ ใช้ปุ่มนะครับ ด้านขวามือที่พวงมาลัยปุ่มกลมๆนะครับ ในการเลือกนะครับเราลองกดปุ่มกลมๆนะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอคำว่า safety support นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมเจอแล้ว กดปุ่มกลมๆนะครับ ตรงนี้1ครั้งนะครับ เป็นการ enter นะ กดเข้าไปเลย ตึ้งนะครับผม จะเห็นไหมครับระบบ cmbs นะครับก็คือรูปรถหันหน้าเข้าหากันหรือชนกันตัวนี้นะครับถ้าเราไม่อยากใช้งานก็กดปิดกดปุ่มกลมๆ Enter 1 ครั้งนะครับตอนนี้ระบบ cmbs off เรียบร้อยแล้วนะครับระบบนี้จะไม่ทำงานนะครับแต่แจ้งก่อนนะครับเป็นการปิดชั่วคราวเท่านั้นนะครับเมื่อไหร่เราดับเครื่องสตาร์ทใหม่ระบบ cmbs จะกลับมาทำงานอัตโนมัติ 1 ครั้งนะครับถ้าเราอยากจะปิดต้องปิดทุกครั้งที่เราใช้งานนะครับ นะครับต่อไปนะครับอันดับที่ 2 ก็คือระบบ ACC Adaptive Cruise Control นะครับระบบควบคุม ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับผมพร้อมติดตามรถคันหน้าได้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากใช้งานครับมากดตัวนี้ครับรูปรถนะฮะเห็นไหมฮะ กดปึ้งนะครับมันจะเด้งโชว์สถานะที่ตัวเรือนไมล์นะครับแปลว่าระบบพร้อมใช้งานนะครับตัวนิ้วที่ผมชี้อยู่นะครับผมนะครับระบบนี้จะทำงานที่ความเร็ว 30 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับถ้าเพื่อนๆอยากใช้งานนะครับความเร็วที่ต้องการล็อกความเร็วนะครับมากดปุ่มเซตตัวนี้นะครับ โดยการโยกสวิตช์ตัวนี้ลงล่างนะครับปึ๊กนะครับมันจะขึ้นคำว่าเซตและก็พร้อมใช้งานนะครับนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้งานต้องการ cancel หรือยกเลิกระบบนี้นะครับให้กดคำว่า cancel นะครับ หรือจะกดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อยกเลิกระบบนะครับสัญลักษณ์มันจะหายไปนะครับนี่คือระบบ ACC นะครับผมต่อไปเราไปดูระบบ lcaz นะครับระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับระบบนี้นะครับจะทำงานที่ความเร็ว 72 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะใช้งานนะครับวิ่งไปที่ความเร็ว 72 กิโลเมตรนะครับขึ้นไปแล้วกดปุ่มรูปพวงมาลัยตัวนี้ครับมีเส้นปะอยู่นะครับกดตึ้งนะครับจะมีสัญลักษณ์โชว์ขึ้นมาที่เรือนไมล์เห็นไหมครับระบบนะครับจะ ควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับจะเกาะเส้นประไปตลอดเลยนะครับอันนี้ในกรณีที่เราจะออกนอกเลนหรือแซงนะครับต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับมันจะไม่ขืนมือนะครับระบบถึงจะยอมให้เลี้ยวไม่งั้นมันจะขืนมือนะครับผมถ้ากรณีที่เราไม่อยากใช้งานนะครับก็มากดปุ่มตรงพวงมาลัยรูปตัวนี้พวงมาลัยตรงนี้อีกทีนะครับกดปึ้งนะครับสัญลักษณ์ก็จะหายไปหมายความว่าเป็นการปิดระบบไม่ใช้งานนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับระบบ rdm นะครับควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับเส้นทึบหรือระบบป้องกันเราตกถนนนั่นเองนะครับปิดตรงไหนและใช้ตรงไหนนะครับผมระบบนี้เช่นเดียวกันจะทำงานที่ความเร็ว 72 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับผมนะครับวิธีการปิดนะครับรุ่นไม่ยากนะครับให้มาหมุนปุ่มกลมๆด้านขวามือนะครับหมุนไปเรื่อยๆเลยครับ จนเจอคำว่า Safety Support เห็นไหมฮะเสร็จแล้วกดปุ่มกลมๆเพื่อการ Enter นะครับเสร็จแล้วตัวนี้นั่นเองที่เราต้องการปิดนะครับเป็นรูปรถนะครับตัวนี้ข้างบนนะครับแต่เราอยากจะปิดไม่อยากใช้งานก็กดปุ่มกลมๆหนึ่งครั้งครับเห็นไหมฮะ rdm off ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ปิดถาวรได้นะครับตัวนี้นะครับ กดย้อนกลับมานะครับ ต่อไปนะครับระบบ lcdn แจ้งเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่นะครับ ระบบนี้ดีนะครับ แจ้งเตือนเราเมื่อเราจอดติดไฟแดงรถคันหน้าเคลื่อนที่ออกไปแล้วนะครับ มีสัญญาณเตือนให้เรานะครับ พร้อมสัญลักษณ์ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่อยากใช้งานนะครับ มาตั้งปิดระบบตรงที่หน้าจอเครื่องเสียงนะครับนะครับตัวนี้นะ นะครับโอเคนะครับแล้วกดนะครับมาที่ฟังก์ชันว่าการตั้งค่ารถยนต์ตัวนี้นะครับ ตึงนะครับ แล้วก็หาคำว่าการตั้งค่าช่วยเหลือผู้ขับขี่ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ การแจ้งเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนออกไปเห็นไหมฮะตัวนี้นะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับ สังเกตว่าถ้าเพื่อนเพื่อนไม่อยากใช้งานก็กดปิดได้เลยนะครับ มีปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่อยากใช้งานก็กดปิดได้เลย อยากใช้งานก็กดปกติได้เลย หรือกดเตือนล่วงหน้าก็ได้นะครับง่ายๆครับระบบนี้ไม่ยาก เสร็จแล้วกดรูปบ้านออกมานะครับ ส่วนระบบสุดท้ายก็คือระบบไฟหน้าออโต้นะครับ ahb เปิดไฟสูงให้ออโต้นะครับ อัตโนมัตินะครับ เมื่อเราวิ่งกลางคืนนะ ถ้ามืดๆนะครับ ไม่มีรถสวนมาเปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้ามีรถสวนมามันจะปรับลงไฟต่ำนะครับ ระบบนี้ใช้งานง่ายๆ แค่เพื่อนๆนะครับ ปรับสวิตช์ไฟหน้าให้อยู่ตำแหน่งออโต้นะครับ ระบบนี้จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้งานก็เลื่อนไปตำแหน่งอื่นครับ เป็นไฟหน้าปกตินะครับ มันไฟหน้าออโต้ก็จะไม่ทำงานครับ ระบบนี้นะครับ มาปรับปิดเปิดที่ตัวนี้ครับ ง่ายๆครับไม่ยากนะครับ ลองทำตามกันดูทั้งหมด 6 ระบบ Honda Sensing นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ กับวิธีการใช้งาน Honda Sensing เบื้องต้นนะครับ ทั้งเปิดและปิดระบบนะครับง่ายๆนะครับ เพื่อนๆไม่อยากใช้ระบบไหนก็เข้าไปปิดครับ อยากจะใช้ก็เข้าไปเปิด แต่ต้องบอกก่อนนะครับ บางตัวปิดได้ถาวร บางตัวปิดได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะไปอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนนะครับ กับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย สุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน ก็ต้องแพ้ลาครับขอลาไปก่อน สวัสดีครับ